ประชาชนชาวกัมพูชาจะเดือดร้อนแสนสาหัสเลยนะครับ เพราะตอนนี้การบริหารงานในกัมพูชามัน ฮุนเซนมันกินอย่างเดียว มันทุจริตคอร์รัปชันอย่างเดียว เงิน เงินจากบ่อนการพนันเงินจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งหลอกลวงแก๊งสแกมเมอร์ ฮุนเซนเก็บเข้าส่วนตัว นะครับเก็บเข้าส่วนตัวมันไม่ไปถึงพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชา ผมไม่อยากให้คนไทยกับคนเขมรทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับไป ไปโกรธไปเกลียดฮุนเซน ถ้า การเมืองในกัมพูชาเปลี่ยนจากฮุนเซนเราก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมนะครับทำมาค้าขายเป็นเมืองพี่เมืองน้องกันได้นะครับ ผมไม่ได้ไปลงสสลงการเมืองครับ ผมมองว่าอย่างนี้ครับ หนึ่ง ผมพอ มีบำนาญกินประคองซื้อข้าวกินนะครับไปนอนไหนมันก็เสียแค่ตอนนี้เมื่อก่อนเสียสามสิบบาทต่อวันตอนนี้เสียหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวันนะครับ ก็เท่ากับวันละสามร้อย ถ้าไปลงการเมือง มันก็จะโลภ โลภแล้ว สมมุติว่าไปลงการเมืองก็ต้องเตรียมตัวนะครับต้องไปงานต้องออกงานทุกวันเพื่อเอาใจหัวคะแนนไปพบกำนันผู้ใหญ่บ้านสจ บ้านคนไหนแต่งคนไหนบวชคนไหนเสียชีวิตก็ไป นะครับ ไปเสร็จเรียบร้อยสมมุติว่าเลือกตั้ง เลือกตั้งมา เลือกตั้งมาปุ๊บนะครับ ได้เป็นสส ก็ต้องวิ่งหาทุนคืน นะครับวิ่งหาทุนคืน นะครับ หรืออยากจะไปเป็นรัฐมนตรีก็ต้องไปซื้อเสียงสสหรือตอนเลือกตั้งพรรคเขาให้มาสามสิบเราก็ต้องแปะไปให้อีกสิบหาให้ได้สิบคนผมอาจจะเสียไปร้อย ร้อยหนึ่ง ผมได้เป็นรัฐมนตรี แต่มันไม่จบแค่นั้นสิครับ แต่ละเดือนพวกสสนี่ก็จะมาขอ จะมาขอค่าใช้จ่ายเป็นรายเดือนเดือนละ แสนหนึ่งสองแสนนะครับจะไปหาเงินที่ไหนอะเงินเดือนแค่แสนกว่าบาท ต้องทุจริตอย่างเดียวแล้วก็จะไปติดคุกขออนุญาตเอ่ยนามนะครับ ท่านอดีตรัฐมนตรีรักเกียรติ ท่านเคยพูดเขาไว้นะครับ นี่คือนักการเมืองบ้านเรานะครับ แต่ถ้าวันหนึ่งมันถึงยุคที่ไม่จำเป็นต้องซื้อเสียง นะครับใช้คุณงามความดีออกไปประกาศให้ชาวบ้านเขารับรู้และชาวไทยเนี่ย ไม่เห็นแก่เงินซื้อเสียงห้าร้อยบาทพันพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามร้อย ชาวบ้าน ดีขึ้นแล้วเนี่ย ผมก็คิดว่าสถานการณ์บ้านเมืองมันก็คงจะเปลี่ยนไปแต่ผมคิดว่าคงยากครับ คงยากนะ เขาบอกว่าช่องดำนี้ห้ามพูดคำว่านั่นนะฮะ เดี๋ยวเขาบล็อกผมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ ช่องคำถามช่องแดงจะค้างหน่อย ตอนนี้มัน เจ็ดอ๋อเจ็ดพันกว่าเอ้า แสงแดดมันส่อง เจ็ดมีผู้เข้ามาชมเจ็ดพันกว่าท่านนะครับช่องนี้ เท่าไหร่หกพัน มันยังไงไม่รู้ หกจุดแปด เค เนี่ยมันหมายความว่าเท่าไหร่ ไอ้นี่ผมคิดว่า ผมเห็นเจ็ดเอ็ด แสงแดดมันส่อง กลายเป็น หกเจ็ดพันนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมกันนะครับ ก็สงสารนะแรงงานคือเราเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยจะเป็นคนที่สงสารนะครับไม่ว่าจะเป็นคน มอญพม่าไทยใหญ่เขมรกัมพูชาอะไรเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าวิถีชีวิตเขาเนี่ยเป็นผีพุ่งใต้แล้วเนี่ย มันดันพุ่งข้ามแดนไป มันพุ่งข้ามแดนไปแดนชายแดนเราติดกันนะแต่ผีพุ่งใต้มันดันพุ่งข้ามแดนไป นะครับพุ่งข้ามแดนไป มันไม่มีจะกินนะครับก็กระเสือกกระสนไปทำงานกัน เหมือนกับ ครั้งหนึ่งนะครับ ประเทศไทยมันก็ยากจนอย่างเงี้ย เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับเราก็กระเสือกกระสนไปทำงานซาอุซาอุดิอาระเบียกันนะครับ ไปขายแรงงานนะครับพวกเราเรียกว่าไปขายแรงงานนะครับ ถ้าเขามีกิน บ้านเขามีกินเขาไม่มานะครับ นะครับ บ้านเขามีกินเขาไม่มานะครับ เขาไม่มีจะกินไงฮะมาเนี่ยอย่าไปดูถูกกันเลยครับ อย่าไปดูถูกกันเลยครับมา ไม่อยากให้ประชาชน เกลียดกันนะครับนักการเมืองเข้ามาแสวงหาอำนาจ มาแสวงหาอำนาจนะครับ เข้ามาแสวงหาอำนาจเขาก็หมดไปนะครับ พี่น้องประชาชนมันใครที่มีเมียเขมรมีผัวไทยเมียเขมรอะไรก็อย่าไปเกลียดกันอย่าไปเกลียดกันนะครับ กวนกวนประสาทนะฮะ น้องเกิดภาวะความเครียดจากการสู้รบก็เลย ก่อเหตุเข้า ก็ต้องขอแสดงความเสียใจทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่าย ประชาชนที่ ได้รับบาดเจ็บ สองคนนะและก็น้องทหารซึ่งเสียดายนะครับเขาเป็นนักรบที่ ไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย ไม่น่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ มันเป็นเหตุการณ์ในบ้านเรานะครับ เราก็ได้แต่แสดงความเสียใจแล้วก็เยียวยา นะครับสาเหตุมันจะเกิดจากอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องในบ้านเราอย่าไป โพธนาไปให้เขมรมัน หัวเราะใส่เราเลยนะครับ เรื่องในบ้านเราเราแก้ไขของเรานะครับเรามา ต่อสู้กับเขมรดีกว่านะครับ ในส่วนของชาวบ้านเนี่ย ผมขออนุญาต จะพูดคำว่าตำหนิก็ได้นะ น้องสองคนรวมทั้งคนที่ไปนั่งร่วม กินด้วย รวมทั้งเจ้าของบ้านด้วย ในสถานการณ์อย่างนี้ บอยชาวบ้านบริเวณแนวชายแดนมันต้องช่วยกันสอดส่อง ดูความผิดปกติ นะครับยิ่งเวลากลางคืนต้องดูนะครับ แหงนมองไปบนท้องฟ้าว่ามันมีโดรนของฝ่ายเขมรบินเข้ามาไหม หูเงียบฟังเสียงมีความผิดปกติผิดปกติก็แจ้ง กับ ทางราชการให้รับทราบจะได้หาทางป้องกัน แต่นี่ท่านใช้ชีวิตแม่นสบายเหลือเกิน กินเหล้ากันตั้งแต่เที่ยงวัน กินเหล้ากันตั้งแต่เที่ยงวัน ฉลอง นะครับ สองทุ่ม ทหารเขามาเตือนว่าเปิดเพลงเบาๆหน่อย มันฟังเสียงโดรนโดรนเนี่ยบางทีมันฟังเสียงใบพัดมันรู้เรื่องถ้าตาไม่ได้มองเนี่ย ถ้าเงียบฟังแทนที่จะเงียบฟังช่วยกันสอดส่อง แต่ท่านมองว่าเป็นธุระไม่ใช่เลยผมขออนุญาตตำหนิตรงนี้นะครับ สถานการณ์อย่างนี้มันปกติที่ไหนแล้วครับ มันปกติที่ไหนนะครับ และคนเมาเนี่ย ฟังจาก คำให้สัมภาษณ์ของ คนเจ็บเล็กน้อยคนหนึ่งนะครับอีกคนหนึ่งเจ็บสาหัส คนเจ็บเล็กน้อยบอกว่า เพื่อนไปต่อว่าทหารยังไงเนี่ยฟังไม่ชัด น้องทหารที่เสียชีวิตเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแก้ตัว เขาไม่มีสิทธิ์จะมาแก้ตัวเพราะเขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าคำพูดนั้นเนี่ยมันเป็นผลร้ายต่อคนเจ็บนะ อาจจะไปพูดดูถูก จริง ว่ามึงเป็นทหารรบก็ไม่ชนะ แถมแม่งโง่เง่าไปเหยียบกับระเบิดไอ้น้องนี่ก็เลยเกิดความเครียดนะครับเกิดความเครียดนะครับ ผมก็ขออนุญาตตำหนิตรงจุดนี้ด้วยนะครับ และไอ้ตัว เจ้าของบ้าน ก็คงจะไม่ได้ยินแล้วครับ รายละเอียดน้องนี่ก็เครียดควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้ก็กราดยิงไปอะไรไป แต่ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นะครับไม่อยากให้ชาวบ้านต้องได้รับบาดเจ็บ ไม่อยากให้ทหารหาญ ที่ ไปรบเพื่อประเทศชาติต้องมาสูญเสียชีวิตอย่างนี้เลยนะครับ ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ เรื่องในบ้านเราเราอย่าไปโพธนาต่อเลยนะฮะ เราต้องรักกันครับ ไปสู้กับเขมรดีกว่านะครับไปสู้กับเขมรดีกว่า ตอนนี้ความเคลื่อนไหวผิดปกติเนี่ยคือประชาชนพี่น้องชาวกัมพูชา ฝ่ายทหารให้อพยพ ถ้าอพยพนี่แสดงมันเตรียมจะยิงปะทะแล้วนะครับ ถ้าอพยพเนี่ย เหมือนกับทางเราครับถ้าทางเราเริ่มอพยพเนี่ยเขมรก็จะคิดว่าเราจะเปิดการปะทะ อันนี้เรายังไม่อพยพชาวบ้านแสดงว่าเราใจไม่เคยคิดที่จะปะทะ เพียงแต่เราป้องกันนะครับป้องกันแต่เขมรเนี่ยมันเสริมกำลังเข้ามาประชิด แนวรั้วลวดหนามที่เราล้อมแล้ว มันก็ หวาดวิตก ในเมื่อในขณะที่เรายังต้องระมัดระวังกันทหารยังต้องตรึงกำลังแจอย่างนี้ ไอ้ห่าแล้วมึงยังมากินเหล้าอีก แทนที่จะช่วยกันดูแย่มากเลยนะครับ แย่มากเลย กินเหล้าแล้วแม่งเปิดเพลงส่งเสียงดังชีวิตมีความสุขเหลือเกินนะครับ แย่จริงๆครับแย่จริงๆนะครับ ที่จริงทหารควรจะ ใช้อำนาจของกฎอัยการศึกนะครับ จะสั่งห้ามออกนอกเคหสถาน ก็ทำได้ แต่นี่เปิดเพลงกินเหล้าส่งเสียงดังกวนตีนอยู่นั่นแหละ นะครับ ส่งเสียงดังก่อความที่จริงใช้อำนาจตามกฎอัยการศึกจับกุมได้เลยนะ นะครับแต่น้องเขาเป็นแค่พลทหารไง นะครับไม่รู้ว่า ทหารมีอำนาจอะไรบ้าง